ฮัลโหลสวัสดีครับพบผมโรบบัชแช่นะครับ ผมสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft หนึ่งจุดแปด เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะมาเข้าเนื้อหา ผมจะให้คลิปเครดิตคลิปไปก่อนนะเครดิตคลิปนี้ผมได้มาจากพี่วิกแล้วนะครับผม ซึ่งโหลดมาจากมีเดียไฟล์พี่วิกเขาก็ได้อัพโหลดเลยนะครับ ผมจะให้ลิงก์คลิปของพี่วิกไปนะครับไปคุณไปกดดูวิดีโอของพี่วิกก่อน ถ้าไม่เข้าใจคลิปนี้ก็กดด้านล่างคลิปพี่เขานะครับ นะครับ จากนั้นก็ที่เปิดเซิร์ฟไม่ง่ายไม่ยากทำตามนี้นะครับ กดเข้าไปในโฟลเดอร์ เดี๋ยวก็แป๊บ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 นะครับ แล้วก็สมมุตินะให้คุณเข้าไปในโฟลเดอร์นี้นะครับ ผมให้เครดิตเรียบร้อยหมดแล้วนะ ให้คุณมาที่โค้ดใช่ไหมครับ และคือจะเจอไฟล์นี้นะให้มาที่โค้ดมาที่เข้าไปที่โค้ด จากนั้นอย่าเพิ่งทำอะไรสิ้นนะให้คุณมาให้คุณ ให้คุณอย่างเงี้ยย่อหน้าลงก็ได้นะครับให้มาคลิกในโฟลเดอร์นี้ จาก copy ตรงนี้มานะครับ คลิก double click สองครั้งก็ได้นะครับ copy มา copy มาที่ไฟล์โค้ดนะครับให้อย่าให้คุมตรงนี้นะครับ คุมไปเลยนะครับ คุมเข้าไปแล้วก็เออ paste นั่นแหละ จากนั้นก็กดตรงนี้ครับ กดกากบาทแล้วกด save นะครับ อย่ากด don't save นะ มันไม่ได้แต่ใช่ไหมครับ เออ ผมลืมไปกดนี่ครับ แต่แล้วอย่างนั้นก็กดตรงนี้ หรือถ้าใครอยากทำเมื่อกี้แล้วกด save ไปเลยได้นะครับ แต่ผมทำให้ดูละเอียดละเอียดนะ save as จากนั้นกดตรงนี้ครับ นี่ all file นะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อที่คุณถนัดนะผมตั้งชื่อวัน run แล้วกัน จากนั้นที่สำคัญมากคือ dot bat ไม่พิมพ์ไม่ได้นะครับ ตัวนี้สำคัญมาก dot bat ด้านหน้าคุณจะพิมพ์อะไรอะไรก็ได้ ด้านหลังคุณต้องพิมพ์ dot bat ไปด้วยนะครับ จากนั้นกด save ไป กดปิดนะครับ จากนั้นลบออกไปเลย ตัวนี้จะลบออกก็ได้หรือไม่ลบก็ได้นะครับ ผมจะเออลบไปแหละ ลบแปะเข้าไป จากนั้นก็ทำการ run จากนั้นรอสิบวินาทีนะครับ ถ้าถูกต้องนะ รอไปเลยสิบวินาที รอไปนะครับ เติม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 เวลาเปิดเซิร์ฟครั้งแรกมันจะช้าหน่อยนะครับ ก็รอไปนะครับ จากนั้นพอมัน run แล้วเอ้ย มันหายไปไหนแล้ว what the fuck ก็อย่าเพิ่งตกใจอะไรไปมากมายนะครับ ให้คุณมาคำนี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะ คลิกเข้ามานะครับ ไม่ต้องสนใจหาอะไรที่นะมาตรงนี้ครับ มันเขียนว่า false อยู่ให้ปรับเป็น true นะครับ ซึ่งไอไอตัวนี้เนี่ย มันจะ มันจะมีปัญหาตรงที่ตรงนี้นะครับ เราต้องมาแก้ไขนี้ซึ่งเป็นตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ เป็นต้นไปนะครับ ใช่อื่นไม่มีนะ แต่เข้ามาแก้แค่นี้ก็แน่รันเข้าไปแปะเรียบร้อย ก็รออีกสิบวินาทีเรียบร้อยนะมันก็จะรันตามปกตินะครับผม อย่าเพิ่งซีอะไรมาก ดูไปก่อน โอเค รอมันรันไปนะครับ ผมจะไม่ข้ามคลิปนะ เดี๋ยวไม่เข้าใจกันอีก นี่ไงครับ มันก็จะเริ่มสร้างโลกเห็นไหม แม่งมาหมดละ นี่เรียบร้อยนะครับ รอมันโหลดอะไรก่อนนะครับ นี่รอมาไง แล้วเราก็พอมันเปิดสักเสร็จใช่ไหมเออเดี๋ยวรอไปก่อนแล้วค่อยพูดดีกว่านะ โอเคพอมันขึ้นว่านี่มาไม่ก็แปลว่าเสร็จแล้วนะครับนี่ นะครับ ซึ่งเราจะมา ซึ่งเสร็จแล้วไหม ก็ stop ไปก่อนนะเราจะมาสอนในการแก้เรื่อง Server Property นะครับในการจัดระบบเซิร์ฟเวอร์นะครับเป็นยังไงอะไรบ้างนะซึ่ง ผมแนะนำว่าถ้าใครไม่มีเดี๋ยวให้คุณสร้าง Notepad ขึ้นมาครับนี่ Notepad Notepad อะไรไม่ใช่ Notepad เข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นนี่ลากเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บคุณก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับแต่ถ้าใครที่มีโปรแกรม Edit Notepad บวกบวกก็สามารถใช้ได้กันแต่ผมไม่ใช้ตัวนี้แทนนะ เพราะผมถนัดตัวนี้ผมก็ใช้ตัวนี้แทนนะครับซึ่ง นี่ตัวอย่างแล้วกันซึ่ง ตัวนี้ผมก็ไม่รู้ไม่รู้ผมว่าผมว่าจะอธิบายเท่าที่ผมรู้นะครับซึ่งเดี๋ยวมาดูกันก่อนนี่เป็นชื่อเซิร์ฟ ใส่อะไรไปก็ได้นะครับเขียนว่า เอ็ม ซี เอ่อระบบระบบแช่แล้วกันนะ ไม่ <laughs> จะตั้งชื่ออะไรอ่ะ อืม ซี เอช เออนั่นแหละชื่อช่องมาเลยแต่มันนี่คือวิว ซึ่งเนี่ยรายการวิวของผู้เล่นที่ผู้เล่นจะมองเห็นนะครับซึ่งนั่นแหละเป็นตัวโหลดของเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละ ถ้าใครไม่อยากให้เซิร์ฟอะไรก็ใส่ต่ำๆไปก่อนนะแต่สำหรับผมผมจะไม่ตั้งนะ เพราะว่าสำหรับสิบนี่คือผมพอดีนะ ถ้าถ้าใส่ต่ำกว่านี้คือแม่งคือวิวหายหมดเลยอะ max player นี่ใส่ไปเท่าไหร่ดีแล้วแต่ท่านผู้ชมผมจะใส่ไปสักสิบแล้วกันเอาทำทำไว้ game mode ศูนย์ command block นี่สำคัญมากถ้า false นี่จะใช้ไม่ได้นะครับผมจะปรับเป็น true ไว้เพราะผมใช้ นะครับเฮ้ยพิมพ์ผิดนี่ปรับเป็น true นี่คือระดับความยากหนึ่ง พี วี พี สอง หรือ resource pack ก็ นี่ resource pack เซิร์ฟที่ผมคงไม่ต้องสอนนะ เดี๋ยวสอนนะเออเดี๋ยวผมสอนแล้วกันเดี๋ยวผมสอนด้วย online mode online mode ถ้าเราปรับเป็น true เนี่ย คนที่ใช้ ไอ ดี แท้ไหมครับจะไม่มีผลคือเขาเล่นเขาสามารถเขาเล่นได้ตามปกติทั่วไปแต่ถ้าใครใช้ ไอ ดี เถื่อน จะไม่สามารถเล่นได้แต่ผมจะปรับเป็น false ถ้าปรับเป็น false นี่คือ ผู้เล่นทั้งเถื่อนและแท้เล่นได้หมดนะครับแน่ครับเป็นการแบ่งปันความสุขนะครับ ก็กดเดี๋ยวค่อยกด save ก่อนนะครับ ที่ผมผมก็ไม่รู้ว่านี่คือ hardcore ครับว่าปรับเป็น false ไปก่อนนะถ้าปรับเป็น true ผู้เล่นเข้ามาปุ๊บจะได้โหมด hardcore โหมดซึ่งตายครั้งเดียวคือจบเลยนะครับ นี่คือเป็นสูงสุดของบล็อกนะครับว่าเราต่อบล็อกถึงยอดฟ้าได้กี่บล็อกน่าน่าจะนะ โอเคผมก็รู้เท่านี้นี่คือน่าจะเป็น seed นะครับผมเดาไม่ผิดนะ ผมก็จะอธิบายเท่าที่ผมรู้ผมจะไม่อธิบายมากกว่านี้นะครับถ้าผมอธิบายผิดไปก็คงขออภัยได้นะครับก่อนนั้นก็ save ไปนะครับผม ถ้าใครเปิดได้ Notepad ก็กดกาบาทแล้วกด save ไปนะครับนี่เสร็จแล้ว นะครับจากนั้นก็ run อีกรอบนึง run ไปนะครับ run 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 เปิดเกมก่อน run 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 ดิเออ อาจจะ run ช้าสักนิดนึงนะครับ ดึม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 อัดคลิปอยู่เปล่าวะเอออัดอยู่ โอเคเข้าไปนะครับ ตึงตึงตึงหน้าจอเล็กดีกว่าถนัด ตึ ตึมตึมนี่ไงมาแล้วครับ เราก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวขอพูดแล้วก่อนนะ เรื่อง ไอ พี เออเดี๋ยว ไอ พี กับอย่างไหน ซึ่งผมแนะนำว่าคุณโหลด Hamachi มาก่อนนะ ซึ่งผมจะไม่สอนโหลดนะ ให้คุณไปหาโหลดเองนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์นั้นโหลดไป คือเออไอ Hamachi เนี่ย คือแค่กดแต่คือคุณแค่กด setup ไปก็ได้นะครับ ซึ่งเวลากด setup เสร็จปุ๊บ ก็จะมี ไอ พี เครื่องคุณขึ้นอยู่ด้านหน้าครับ ให้คุณทำงาน Copy มาที่ตัว Hamachi แล้วก็ไปวางแล้วก็เพจไว้นะครับ ก็เข้าเล่นได้แล้วนะครับแล้วกดจอยไปครับเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ เอิ่มเอิ่มก็รอไปอาจจะเข้าช้าหน่อยครับ มันก็ได้แล้วเออ นี่ไงเล่นได้แล้วนะครับผม นี่ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมถึงผมกลายเป็น skin อเล็กนะครับ ซึ่งมันผมมาจากการปรับ online mode เป็น false นะครับ เออเป็น true เป็น true ถ้าปรับเป็น false เนี่ย ไอ ดี ไอ ดี เถื่อนจะเล่นไม่ได้ ไอ ดี แท้จะเล่นได้แต่ ไอ ดี แท้จะมี skin นะแต่ถ้าเราปรับเป็น false คนสามารถเล่นได้หมดทั้ง ไอ ดี เถื่อนและ ไอ ดี แท้แต่คนที่ใช้ ไอ ดี แท้จะ skin จะไม่โหลดนะซึ่งไม่ใช่ปัญหาหรอก ไปโดด plugin skin มาก็ได้นะ set skin ง่ายๆ เออ โอเคก็เล่นได้นะเดี๋ยวย่อหน้าต่าง เก็บว่าเมื่อเรามาเราทำหาอะไรไม่ได้เลย เห็นไหมทำที่อะไรไม่ได้เลย W ยังไม่ได้ เออ ได้ได้ได้ เอ้ย game mode ใช้ไม่ได้นะที่ให้ โอ พี เลยให้มาหน้าต่าง ซี เอ็ม ดี นะครับแทน โอ พี ตามด้วยชื่อของคุณนะครับ ไอ้เหี้ยพิมพ์ผิด โอ้โห นิ้วรัวผม นิ้วรัวมากเผื่อกดตัว E ไปตัวหนึ่งเออ พิมพ์ชื่อคุณนะครับ โอ้โหเป็นเล็กหนาวะ พิมพ์ชื่อคุณไป โอ พี นะครับ พิมพ์ว่า โอ พี ไม่ต้องพิมพ์ในนี้ ไม่ต้องพิมพ์ทับนะ พิมพ์ โอ พี เฉยๆนะครับ จากนั้นทำด้วยชื่อคุณจะให้ โอ พี ผมก็ตามนี้แหละ แปะง่ายเรียบร้อยนะครับ นี่ให้ โอ พี ไว้แล้วก็สามารถที่จะ เป็นพระเจ้าในเซิร์ฟได้นะครับ นี่แหละพระเจ้า โอเยโอ baby โลกของข้าเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็จะ stop ไปก่อนนะครับ stop ไป เรียบร้อย พูดถึงการลง plugin และการใส่ resource pack ของเซิร์ฟนะ plugin ที่ผมจะมาแนะนำนั่นคือ ผมจะลงสอน plugin อะไรก็ได้นะครับ plugin ผมจะให้ผมจะให้วิธีเอ่อให้ลิงก์ไว้นะครับ ให้วันที่โฟลเดอร์ plugin อะไรก็ลากไปใส่แล้วเสร็จแล้วนี่แหละเสร็จแล้วจริงๆ เสร็จแล้วไม่ได้โม้ต่อไปก็ resource pack โหลดจากไหนนะครับผมจะให้ ครับนะคุณการกดดาวน์โหลดตรงนี้ครับแต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดคลิกซ้ายให้คุณคลิกขวา กดนะครับ copy link address มานะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นมาที่ตัวเซิร์ฟเวอร์คุณไปที่ property นะครับ server property นะครับ จากนั้นกดตรงนี้เออกดผิดไม่ใช่ไม่ใช่ กดอ๋อไม่ดีบวกบวกบวกจากนั้นมาที่ resource pack นะครับ จากนั้นก็กดวาง กด save เรียบร้อย เดี๋ยวลองเข้าเซิร์ฟดูนะครับ run มาอีกรอบหนึ่งครับ รันหนึ่งหนึ่งลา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  ลัน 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 โจะ น่าจะเข้าได้แล้วนะ ผมลืมบอกไปนะ ผมแนะนำว่า นี่ครับ มันจะขึ้นมา รีรีจะโหลด resource pack ไหมกดเจ็ตไปนะครับ อย่างนั้นรอนะ รอมันโหลดให้ไหมวะ โอ้โห fuck อยู่ ไม่โหลดนะ เดี๋ยวผมทำผิด เอ้ย นี่ไงโหลดแล้วนะครับ นี่เออหือมาเลยนะครับ อาจจะโหลดช้านะ resource pack นี่มาแล้ว โอ้โห resource pack ที่อะไรเนี่ย อือหือ โอเค resource pack มาเรียบร้อยนะครับ นี่มาแล้วมาแล้ว อ่ะโจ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 ะ อ๋อน้องเขียวดี โอเคนะโอ้โหเรียบร้อยนะครับ ก็ มันลืมบอกไปนะสำหรับใครที่ใช้ผมแนะนำว่าอย่าไปโหลด อย่าไปใช้เอ่อตัวเปิดเซิร์ฟเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดแปด เนื่องจากว่ามันมีปัญหาปลั๊กอินที่ผมทดสอบมาปัญหาปลั๊กอินเยอะมากนะครับ แต่ หนึ่งจุดแปด นี่คือ ปลั๊กอินปลั๊กอินค่อนข้างที่จะเข้ากับตัวเปิดเซิร์ฟได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ผมแนะนำเลย โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ที่บอกนะ ไอ พี มามาทวนอีกรอบ ไอ พี หาไหน ไอ พี เซิร์ฟเวอร์เรา ใครที่คือเราต้องโหลด Hamachi มาใช่ไหมครับ พอคุณ setup เสร็จแล้ว ก็ไปดูนะครับ มันจะมี ไอ พี เขียนอยู่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ